ตอนนี้นะคะถ่ายให้ดูสวนปอเทือง ถ้าสายๆกว่านี้ก็คงจะบานตอนนี้อ่ะซูมดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเริ่ม เริ่มมีแมลงมาแล้วนะคะเริ่มมีผึ้งมีแมงภู่ เข้ามาละ ตัวตัวพวกนี้นะคะมา มาทั้งผสมเกสร ทั้งมา ว่าไงล่ะวางวางไข่ด้วยมันจะมีหนอนผีเสื้อ นะคะอ่ะดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ จะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่า คุณสามีนะคะเป็นคนทำคุณตาสมชาย เจ้าของสวน บอกว่า ถ่ายให้หน่อย อยากให้คนมาชม นะคะภาษาคนแก่ คนแก่ทำอะไรแล้วก็ คืออยากให้คนมาชมนะคะ อ่ามาดูฝั่งนี้นะคะ อ่า นี่ก็ มันต้องต้องตอนค่ำๆนะคะ เดี๋ยวให้คนมีฝีมือนะคะเข้ามา ถ่ายให้ดู ตอนนี้ตัวเองก็มีแต่กล้องมือเล็กๆนะคะ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ พยายามนะคะพยายาม ตรงนี้ก็สวนกล้วย เดี๋ยวจะรีบเดินเร็วๆนะคะให้เข้าไปได้อีก อีกเขาเรียกว่าอีกแปลงหนึ่งนะคะ อีกแปลงหนึ่งเดินเร็วเกินไปหรือเปล่า นะคะ คือเป็นคนเดินเร็วอยู่แล้ว ถ้ายิ่งอยู่คนเดียวทำอะไรเองคนเดียว ยิ่งจะเร็วนะคะ อ่ะตอนนี้มาดูมุมนี้นะคะมุมนี้ อ่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ สุดลูกหูลูกตา คือถ่ายไว้ไม่ใช่อะไรจุดประสงค์ก็คือ อยากให้ท่านที่ ชอบถ่ายรูปนะคะของสวยๆงามๆธรรมชาติบ้านเรา ลืมบอกไปนะคะว่าเราอยู่ อำเภอพยุนะคะอำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ นะคะ เนี่ยเห็นต้นสะเดาไหมคะต้นสะเดา เราก็มีต้นสะเดาเหมือนกันกำลังออกดอก กะซูมได้ไหม แดดแดดแดดมันจัด แดดจัดนะคะแดดจัด ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบสิบโมงละแดดมันจัด แต่ก็ พอดีว่างนะคะพอดีว่าง สวนกล้วยเราก็มีนะคะอะดูแหล่งน้ำเรา เรามีแหล่งน้ำ เติมตลอดนะคะ เขาเรียกว่าธนาคารน้ำ ที่เราขุดไว้แล้วเราก็เติมนะคะเติม เติมเติมมีถังเติมน้ำลงไป ในน้ำก็มีปลานะคะ มีต้นมะม่วงเราปลูกเป็นระยะระยะ อันนี้ ฟางนี้เป็นในนาข้าวเรานะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเนี่ยอัดไว้นะคะ อัดไว้ไว้ทำอะไร ไม่ได้ขายหรอกค่ะ เอาไว้ใส่ต้นไม้ นี่ก็อีก อีกไร่หนึ่งนะคะ อีกไร่หนึ่ง นี่ก็ปอเทือง ทำไว้ ตัวนี้นานี้ เราเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้เป็นพันธุ์ที่จุดประสงค์ถ่ายในวันนี้ก็คือ เมล็ดปอเทืองที่เราขายไป เราก็อยากจะให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะว่า อ่า ของเรานี้หว่านแล้วเกิดนะคะ หว่านแล้วเกิดเหมือนที่เห็นนะคะ เอาละนะคะ นี่ก็ต้นมะพร้าวอีก อ่ะ ขอจบลงที่ต้นมะพร้าว เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูให้ดูมะพร้าวสุดลูกหูลูกตา ใครสนใจนะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ ของเราอยู่ที่พยุพิกัดนะคะ ถ้าท่านมา ถนนทางเข้าสะดวกมากนะคะ โทรถามก่อนก็ได้นะคะ ถ้าจะมา แต่ตอนนี้ก็ ยังต้องต้องต้องรอให้ลูกสาวนะคะ เข้ามาแนะนำคนนี้เขาจะแนะนำเก่งกว่าเรา ตัวเราก็แค่พองูปลาปลานะคะ เห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากจะอวด ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ